สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับครูเก๋สเตชันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเจอ และก็อาจจะรู้สึกอึดอัดกับมัน นั่นก็คือ วิธีรับมือกับคนขี้นินทาอย่างชาญฉลาดค่ะ คุณเคยไหมที่เดินเข้าไปในวงสนทนา แล้วจู่ๆก็มีคนเริ่มพูดถึงเรื่องของคนอื่นลับหลัง หรือว่าแย่ไปกว่านั้น คือคุณเองก็ตกเป็นเป้าของการนินทา ความรู้สึกมันคงไม่ดีเลยใช่ไหมคะ มันทั้งอึดอัด สับสน บางทีก็เจ็บปวด ในโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ที่โรงเรียน หรือแม้กระทั่งในกลุ่มเพื่อน การนินทาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอค่ะ และมันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้ครูเก๋จะมาแชร์ 3 วิธีที่คุณจะใช้ในการรับมือกับคนขี้นินทาได้อย่างชาญฉลาด ที่จะช่วยให้คุณไม่เสียสุขภาพจิต และก็ยังคงรักษาสมดุลในชีวิตเอาไว้ได้ วิธีการเหล่านี้จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปปะทะ หรือทำร้ายตัวเอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างสง่างามค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการรับมือ เรามาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าทำไมคนเราถึงชอบนินทา การเข้าใจแรงจูงใจเบื้องต้น จะช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และคุณจะมองทุกอย่างได้อย่างเป็นกลาง และคุณก็จะไม่เก็บมาใส่ใจมากจนเกินไปค่ะ คนที่เขาขี้นินทามันเกิดมาจาก ความไม่มั่นคงภายใน หลายคนนินทา อาจจะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง การนินทาคนอื่นทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น พวกเขารู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าในชั่วคราวค่ะ ข้อที่2 ความเบื่อหน่ายหรือการขาดกิจกรรมที่จะทำ บางคนพูดง่ายๆ คือว่างไม่มีอะไรจะทำก็เลยต้องพูดเรื่องชาวบ้านนะคะ พอไม่มีอะไรทำไม่มีหัวข้อในการสนทนาที่สร้างสรรค์ การนินทาก็เลยเป็นเรื่องทางออกง่ายๆในการที่จะฆ่าเวลา ข้อที่3 เขาต้องการเป็นที่ยอมรับและมีส่วนร่วม บางทีพวกเขาก็แค่อยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม อยากมีเรื่องราวมาแบ่งปันเพื่อให้คนอื่นยอมรับ และข้อที่4 มันเป็นนิสัยส่วนตัว บางคนก็คือติดนิสัยแล้ว หากวันไหนไม่ได้พูดเรื่องคนอื่นรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ น่าเศร้านะคะที่บางคนอาจจะโตมาในสภาพแวดล้อมของการนินทา ที่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันก็เลยทำให้เขาติดนิสัยนั้นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ และเมื่อคุณเข้าใจแล้ว ว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่เป็นเรื่องส่วนตัวเสมอไป แต่เป็นปัญหาภายในของบุคคลเหล่านั้น คุณก็จะได้สามารถจัดการกับความรู้สึกของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้นไงล่ะคะ วิธีการที่คุณจะรับมือได้อย่างชาญฉลาด เมื่อคุณรู้แล้วว่าพวกเขาเป็นแบบนั้น ทีนี้มาดูวิธีการรับมือกับพฤติกรรมเหล่านี้กันนะคะ ข้อที่ 1 คุณต้องไม่ร่วมวงสนทนา ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยทีเดียว และก็เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ เมื่อมีคนที่เขาเริ่มนินทาใครบางคน หรือแม้แต่ตัวคุณเอง สิ่งที่สำคัญก็คือคุณจะไม่เข้าไปร่วมวงสนทนานั้น หรือคุณต้องไม่ให้ความสนใจค่ะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนเรื่องคุยทันที สมมุติว่าเพื่อนร่วมงานของคุณกำลังนินทาหัวหน้า คุณก็อาจจะบอกว่า อ๋อ เรื่องนั้นเหรอ ว่าแต่โปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่มันถึงไหนแล้วนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นว่า โห พอพูดถึงหัวหน้านึกขึ้นมาได้เลย เมื่อวันก่อนเห็นแกไปวิ่งออกกำลังกาย วันนี้พวกเราไปวิ่งกันดีไหม วันนี้อากาศน่าวิ่งออกกำลังกายมากเลย เห็นหรือยังล่ะคะว่า การเปลี่ยนเรื่องแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณว่า คุณไม่ได้สนใจในหัวข้อที่เขากำลังจะพูดนินทานั้นเลยค่ะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือการแสดงออกด้วยท่าทาง บางทีไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้นะคะ คุณแค่สบตาเล็กน้อย แล้วเบนสายตาไปที่อื่น แสดงสีหน้าไม่เห็นด้วยเล็กน้อย หรือไม่ก็แค่ฟังเฉยๆ โดยที่คุณไม่ต้องโต้ตอบอะไร ก็เป็นการบอกเป็นนัยว่าคุณไม่โอเคกับการสนทนานั้น หรือบางทีคุณอาจจะขอตัวออกห่างอย่างสุภาพ ถ้าสถานการณ์มันเริ่มแย่ลง หรือว่าการนินทามันเริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้น คุณขอตัวออกไปทำธุระ คุณแกล้งลุกออกจากตรงนั้น หรือคุณไปเข้าห้องน้ำไปหยิบเอกสารหรือทำอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณนึกขึ้นได้ว่าคุณมีเรื่องต้องไปทำพอดี แล้วคุณก็ลุกออกไป เพียงเท่านั้นคุณก็ไม่ต้องร่วมวงสนทนาแล้วค่ะ จำไว้นะคะว่าการไม่เข้าร่วมวงสนทนา เป็นการปกป้องตัวเองจากการถูกมองว่าเป็นคนขี้นินทา และก็ยังช่วยให้คุณไม่รับพลังงานด้านลบเหล่านั้นเข้ามาในตัวด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน เพราะว่าบางครั้งการนินทามันเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง และบางทีมันก็มาจากคนที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่นเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณ เป็นคนในครอบครัวของคุณ เป็นญาติญาติของคุณ ดังนั้นการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างเช่นคุณอาจจะสื่อสารอย่างสุภาพแต่หนักแน่น ว่าบอกเขาตรงๆไปเลย แต่ใช้คำให้สุภาพนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดให้เขาไม่สบายใจขนาดนั้น แต่เน้นที่ความรู้สึกของคุณเป็นหลัก อย่างเช่น ฉันไม่ค่อยสบายใจที่จะพูดเรื่องของคนอื่นลับหลังแบบนี้เลย หรือว่าฉันคิดว่าเราน่าจะคุยกันเรื่องอื่นจะดีกว่าไหม การใช้ความรู้สึกว่าคุณรู้สึกแบบนี้ จะช่วยให้ประโยคดูไม่เป็นการตำหนิ แต่เป็นการบอกความรู้สึกของคุณจริงๆ ซึ่งถ้าผู้ฟังเขาเข้าใจเขาเปิดไฟเขาเปิดใจ เขาก็จะไม่คุยเรื่องแบบนั้นค่ะ หรือไม่คุณก็จำกัดเวลาในการพูดคุย หากคุณต้องการสนทนาด้วยแล้วลองหาจังหวะที่จะจบการสนทนา เพราะคุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาเริ่มพูดที่จะนินทา คุณจะได้แสดงออกได้ทันทีว่าตัวคุณต้องรีบไปทำธุระเพราะคุณได้จำกัดเวลาเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าคุณจะอยู่ได้ไม่นาน คุณจะคุยแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวคุณต้องไปทำนู่นนี่ ก็ว่ากันไป หรือบางครั้งคุณอาจจะลดการติดต่อลงหากจำเป็น คุณจะต้องลองทำทุกทางค่ะ หากพฤติกรรมการนินทานั้นยังอยู่ และที่สำคัญมันส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณแล้วก็ คุณต้องลดการติดต่อหรือเว้นระยะห่างจากคนเหล่านั้น นี่เป็นวิธีการดีที่สุดที่คุณจะป้องกันตัวเองนะคะ การตั้งขอบเขตจะช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น ป้องกันตัวเองจากการถูกดึงเข้าไปในวังวนของการนินทา เพราะคุณจะได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่า คุณไม่ได้ชอบพฤติกรรมที่พวกเขาทำอยู่ค่ะ ข้อที่ 3 โฟกัสไปที่การกระทำไม่ใช่คำพูด ไม่ว่าคนอื่นจะนินทาอะไรเกี่ยวกับคุณ หรือว่าเกี่ยวกับคนรอบข้างคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าให้คำพูดเหล่านั้นบงการความคิดและการกระทำของคุณนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง หากคุณเป็นคนที่ถูกนินทา คุณก็ต้องจำเอาไว้ว่าคำพูดของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าของคุณเลย การกระทำของคุณต่างหากที่สำคัญ และสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับตัวเองนั่นสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน เพราะว่าหากคุณมีคนที่เขานินทาเรื่องความสามารถของคุณ เรื่องผลงานของคุณ คุณก็ใช้โอกาสนี้ในการทำให้ผลงานของคุณดีขึ้น ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของคุณไปให้เป็นรูปธรรม ไม่จำเป็นต้องไปเถียง ไม่ต้องไปเปลืองแรงเปลืองเวลาเพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง แต่ให้ผลลัพธ์ของคุณเป็นสิ่งที่พูดแทนคุณค่ะ และคุณก็ต้องแยกแยะข้อมูลที่เขาพูดมาอย่างมีสติ เพราะบางคนพอได้ยินคนอื่นพูดนินทาเกี่ยวกับตัวเองก็จะโมโหหงุดหงิด หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกแย่ที่ทำไมเขาว่าฉันอย่างนี้ฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ทุบตีตัวเองคิดว่าตัวเองแย่แบบที่เขาพูด คุณไม่ต้องตัดสินใคร ไม่ต้องตัดสินตัวเอง ไม่ต้องตัดสินความสามารถของตัวเองหรือใดๆจากคำพูดคนอื่น คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และก่อนที่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ คุณก็ต้องดูให้แน่ใจว่าใครเป็นคนพูด และเขาพูดเขามีเจตนาหรือมีจุดประสงค์อะไร ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องไปแก้ตัวหรือเก็บเอามาคิดให้ตัวเองเครียด และคุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณควบคุมได้ดีที่สุดคือความคิดของคุณเอง และสิ่งที่คุณทำได้คุณก็ต้องเลือกโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ และสิ่งที่จะนำพาชีวิตของคุณไปข้างหน้าอย่างมีความสุขต่างหาก การที่คุณจดจ่อกับการกระทำของคุณ การสร้างคุณค่าในตัวเอง และการไม่ใส่ใจคำพูดที่มันไม่สร้างสรรค์ จะช่วยให้คุณไม่หวั่นไหวกับคำนินทา และก็ยังช่วยให้คุณก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างมั่นคงและมีความสุขค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่าการรับมือกับคนขี้นินทา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนแรก แต่เมื่อคุณฝึกฝน และก็นำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ คุณจะพบว่ามันช่วยให้คุณมีชีวิตที่สงบขึ้น มีความสุขมากขึ้น และการที่คุณรับมืออย่างชาญฉลาด มันไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่มันเป็นการปกป้องพลังงาน มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สุขภาพจิตของคุณดีขึ้น คุณไม่ได้อยู่ใกล้คน toxic คุณไม่ต้องฟังเรื่องแย่ๆที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง และยังเป็นการแสดงออกถึงวุฒิภาวะ และความเป็นมืออาชีพของคุณด้วยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลา เสียพลังงานไปกับคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ ขอให้คุณทุกคนจงเลือกที่จะโฟกัสไปสิ่งดีๆ สิ่งที่สร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิต และสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างจะดีกว่าค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยให้คุณพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ